ครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องต้อม Channel นะครับ มาต่อกันด้วย Angry Bird เลยนะครับ ตัวสีฟ้าไป แตะหน้าจอและขยายตัวเป็นสามทาง โอ้โห นัดเดียวเรียบร้อยเลยนะครับด่านนี้ Angry Bird ตัวสีฟ้านี่อมตะจริงๆเลยนะครับ อ่าผ่านด่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวอื่นไม่ต้องเหนื่อยเลยนะครับ เก็บสามดาวไหมครับ เก็บสามดาวเรียบร้อยครับ นี่ ด่านที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ Angry Bird ตัวสีแดงนะครับ ตัวใหม่นะครับ ตอนนี้มีพลังอะไรไหมครับ ลองยิงไปและลองแตะหน้าจอดูนะครับ แตะหน้าจอ โอ้โห ไม่มีพลังอะไรเลยนะครับ แค่ตัวใหญ่อย่างเดียวนะครับ อืม แต่ก็ฆ่าหมูไม่หมดนะครับ เหลือหมูอีกสองตัวนะครับ ตัวนี้ระยะใกล้ๆนะครับ อัดไปดูเรียบร้อยนะครับ ไม่มีพลังอะไรนะครับ ตัวใหญ่อย่างเดียวนะครับ สงสัยกินจุนะครับ อ้วนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เก็บสามดาวไปก่อนนะครับ นี่ด่านต่อไป Angry Bird สีชมพู แตะหน้าจอ เห็นไหมครับ กลายเป็นลูกโป่งนะครับ แล้วก็หล่นลงมานะครับ อ่า พอลูกโป่งแตกก็หล่นลงมานะครับ แต่ก็ยังไม่หมดนะครับ มาถึง Angry Bird นกหัวขวานบ้างนะครับ หมดไหมครับ ไม่หมดนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีพลังอะไรนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ Angry Bird เป็นระเบิดในตัวนะครับ ยิงออกไปนะครับ แล้วก็แตะหน้าจอนะครับ อ๋อ เรามาใช้ Angry Bird ล็อกเป้ากันบ้างนะครับ ใช้ตัวช่วยนะครับ เราจะยิงไปที่ ด้านหลังเลยนะครับ แตะหน้าจอ ฮิฮิ เหลือหนึ่งตัวนะครับ ใกล้ๆนะครับ เก็บเรียบร้อย บุ้ม ผ่านเรียบร้อยนะครับ ด่านต่อไป จะง่ายหรือยากนะครับ นี่ ด่านนี้ก็ ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะครับ ตัวสีฟ้านะครับ ยิงออกไปแล้วแตะหน้าจอนะครับ ขยายสามทาง ตุ้ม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  โอ้โห ไม่หมดนะครับ แต่ด้านบนสุดนะครับ Angry Bird สีชมพู แตะหน้าจอ แปว <laughs> แตะหน้าจอเร็วไปหน่อยนะครับ ก็เลยไม่ถึงหมูนะครับ ตัวสีเหลืองบ้างนะครับ แตะหน้าจอ ปุ๊บ นี่ แตะหน้าจอทันพอดีนะครับ นี่ ผ่านเรียบร้อยนะครับ